ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนครับ สวัสดีสุดหล่อด้วยครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับ คุณเอสครับ
ค่ะ ก็ผู้พี่ก็สงสัยกันก็คุยกันนะคะว่าราคา index ในประเทศไทยคุณกรภัทรให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า จุดใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เป็นดัชนีณ จุดนั้นใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่า แล้วยังไงมีคนสงสัยว่าทำไมคุณกรภัทรมองว่าจะขึ้นได้อยู่คะ
จริงๆ ตัวภาพตลาดมันเป็น sideway ถึง sideway up นะครับจริงๆผมว่า
ค่ะค่ะ
สิ่งหนึ่งนะครับในช่วง เดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันมีปัจจัยสนับสนุนอยู่พอสมควรก็คือ ภาพของตัวฐานกำไรของรายบริษัทนะครับยังมีแนวโน้มเชิงบวกนะครับของตัวภาคการผลิตเองเนี่ยวันนี้เท่าที่ดูนะครับงบของรายตัวส่วนใหญ่แล้วก็ถือว่าออกมาค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
แทบจะหาตัวที่รายงานงบต่ำกว่า consensus คาดไม่เจอเลยนะครับ
ค่ะ
มันก็ดีกว่าตลาดคาดประมาณ สองถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะที่ผมไล่ดู นะครับแล้วก็ถ้ามองข้ามไป ตอนนี้มันมีสัญญาณของตัวสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับส่งสัญญาณว่า จี ดี พี ไตรมาสสาม
ค่ะ
จะอยู่ในกรอบประมาณ สามจุดสามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าตัวเลขออกมาระดับนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันดีกว่าตลาดคาดนะครับ ตัวตลาดมองแค่ สามจุดหนึ่ง เองซึ่งตัวเลข จี ดี พี จะรายงานวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน นะครับแล้วก็ถ้าตัวเลขออกมาในกรอบนี้จริงๆเนี่ยมันทำให้ จี ดี พี ทั้งปีนะครับขออภัยนะ จี ดี พี ของ เก้า เดือนนะครับอยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม ถึง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง consensus เองมองทั้งปีแค่ สามจุดหนึ่ง ผมมองว่ามันมี upside risk ในแง่ประมาณการนะครับแล้วก็ช่วงปลายปีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย หลายคนจะทราบอาจจะกังวลกันว่า จี ดี พี ไตรมาสสี่มันจะ drop ลงนะครับ earning มันจะแย่ลงเพราะว่า หนึ่งเดือนนะครับในเดือนตุลาคมเนี่ยทุกคนก็ทราบกันดีว่ามันเป็นช่วงที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจมันไม่น่าจะเดินนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะไฮไลท์ก็คือ ตลาดไม่ได้มองในแง่ตัวฐานกำไรไตรมาสสี่อะไรมากมายนะเพราะว่าเป็นช่วงการลงทุนที่มองข้ามไปปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับแล้วก็ยิ่งหุ้นการบริโภคต่างๆที่ มีทิศทางตัวฐานกำไรโดยรวมเนี่ยอาจจะแย่ลงในช่วงไตรมาสสี่นะครับมันกลับเป็นตัวที่ทำให้ตัวฐานกำไรในปีนี้ต่ำแล้วก็ growth ในปี สองพันสิบเจ็ด เองเนี่ยมันจะดูน่าสนใจมากขึ้นในเชิงเปรียบเทียบนะครับโดยเฉพาะถ้าในช่วงพฤศจิกาธันวา มันมีสิ่งที่ ทำให้เราเห็นนะครับว่าปีหน้าเนี่ยมันจะมีการฟื้นตัวของเศรษฐกิจได้ยังไงบ้างเช่นตัว ภาครัฐนะครับมีการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณต่างๆออกมาซึ่งเป็นฐานของการกระตุ้นการบริโภคในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็จริงๆแล้วทุกคนอาจจะลืมประเด็นหนึ่งในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับจับตาดูให้ดีผมว่ามันมีโอกาสที่เราจะเห็น เซอร์ไพรส์ในแง่ของตัวการรีวิวของตัว เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับเราอาจจะถูกเพิ่มหนักการลงทุนได้นะครับก็เป็นคีย์นึงที่ผมคิดว่าตลาดไม่ได้พูดถึงกันแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าสนใจทีเดียว คือพอเรามาดูฝั่ง downside เองเนี่ยนะครับตัวที่ทำให้ตลาดปรับฐานแรงๆมันมีอยู่เรื่องเดียวนะครับก็คือเรื่องของตัวการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับคือขึ้นในอัตราเร่งไหมถ้าเร่งเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับ ภาพของตัวกระแส fund flow คงกลับนะครับเป็นการไหลออก แต่ว่าถ้าเป็นการขึ้นแล้วก็ค่อยๆขึ้นตามสัญญาณที่เราได้ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่เป็นภาพที่กระทบเชิงลบอะไรมากมายนะครับตอนนี้คือ flow มันสะดุดระยะสั้นก็เป็นเรื่องตัว ใกล้ช่วงที่เขาจะปิด performance กันแล้วนะครับในส่วนหนึ่งแล้วก็อีกภาพหนึ่งก็คือ มันใกล้ช่วงที่จะมีการ ประเมินในเรื่องตัวการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับก็ทำให้ตัวทิศทางของเอเชียโดยรวม flow อาจจะแหลกไปบ้างแต่โดยรวมผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นภาพของการไหลออกนะครับถ้าเราดูสถานะของต่างชาติณปัจจุบันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขายังไม่ได้มีกำไรเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าการที่ allocate เงินเข้ามาในช่วงปี สองพันสิบหก นะครับทั้งปีเนี่ยเป็นการมองข้ามสู่การลงทุนในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะครับอันนี้ก็รอดูนะครับว่าสิ่งที่เราคาดการไว้เนี่ยมันจะเป็นไปตามทิศทางนั้นไหมซึ่งภาพตรงนี้ถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดเนี่ยตลาดโดยรวมเนี่ยมันจะเป็นเทรนด์ของการ sideway นะครับย่อลงมาก็จะมีแรงรับเข้ามานะครับแนวรับ หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับหรือถ้าลึกจริงๆเนี่ยกระแทกหลุดมาเนี่ยบริเวณ หนึ่งสี่หกศูนย์ จะแข็งแรงมากนะครับแล้วก็ตลาดก็จะเป็นภาพของการแกว่งขึ้นก็ยังคงมองเหมือนเดิมปลายปีดัชนีน่าจะปิดที่ อย่างน้อยๆนะครับใกล้ๆดัชนีเป้าหมายของเรา หนึ่งห้าหนึ่งห้า นะครับก็นักลงทุนหลักๆก็ใช้จังหวะของการที่ตลาดย่อลงมาเนี่ยนะครับผมคิดว่าเลือกเป็นรายตัวนะครับโดยเฉพาะตัวที่ มีประเด็นหนุนที่เราจะสามารถลงทุนข้ามไปปี สองพันสิบเจ็ด ได้น่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจส่วนระยะสั้นก็เหมือนเดิมนะครับก็คงเล่นกับพวก earning play ไปก่อนนะครับ
ค่ะ ก็เป็นลักษณะกรอบต่ำสุดของคุณกรภัทรรอบนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นะคะ ก่อน สองเดือนที่จะสิ้นปีนะคะ
ครับผม ครับ
อ่ะ
สัปดาห์หน้าเนี่ยผมคิดว่าตลาดวันนี้ข้อดีก็คือยังพักเหนือเส้นค่าเฉลี่ยครับรายสัปดาห์ เส้นค่าเฉลี่ยห้าสัปดาห์สิบสัปดาห์เนี่ยยังยืนเหนือหนึ่งสี่เก้าสามได้ก็สัปดาห์หน้าก็จะมีกรอบเป็น sideway ถึง sideway up นะครับแนวต้านก็หนึ่งห้าหนึ่งแปดนะครับ กับหนึ่งพัน ห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับส่วนตัวแนวรับก็บริเวณหนึ่งสี่แปดเจ็ดนะครับกับหนึ่งสี่แปดศูนย์นะครับตลาดอยู่ในกรอบนี้ครับ
อ๋อ ก็กรอบที่ขยับมานิดหนึ่ง หนึ่งสี่แปดเจ็ด กับ หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะคะ
ครับผม
อืม โอเค ได้ค่ะ แล้วหุ้นที่แนะนำวันนี้มาแรงเลยนะ พี เอส ที ซี นะคะ
ครับก็จริงๆเราเพิ่ง break trend ขึ้นมานะครับ ก็จริงๆภาพตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับที่แนวต้านเจ็ดสิบสองสตางค์นะครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็บริเวณเจ็ดสิบสตางค์ ก็สามารถเล่น let profit run ได้นะครับ สำหรับคนที่มีกำไรนะครับส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นรอบเนี่ยก็ดูแนวรับหลักบริเวณ ศูนย์จุดหกห้า ศูนย์จุดหกสี่ นะครับสำหรับรอบนี้ครับ
ค่ะ ส่วนหุ้น
ครับผม
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโรงไฟฟ้าวันนี้เขาแจ้งผลไปหรือยังคะ
เขายังไม่ได้ประกาศนะครับก็ก็รอดูประกาศนะครับอย่างตัว Better World Green ก็เป็นการพักในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับก็แนวต้านก็ที่เดิม สองจุดสี่ กับ สองจุดหก นะครับแนวรับก็ สองจุดสองหก แล้วก็ สองจุดสอง นะครับ อยู่ในกรอบนี้
ค่ะ
ครับผม
ส่วนสาลี่นี่เลิกเล่นไปยังคะ
สาลี่ สาลี่เอ่อขึ้นไป หนึ่งจุดเก้า ตอนนี้เริ่มเป็นสัญญาณของการพักตัวนะครับ ก็จริงๆแล้ว เอ่อเชื่อว่าหลายๆคนคงมีกำไรค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ผมให้ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ แนวรับประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหก นะครับ กับบริเวณ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ไม่ควรย่อหลุดนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วกำไรไตรมาสสามเนี่ยเราคาดเชิงบวกอยู่ ราคาหุ้นก็คงเป็นภาพของการแกว่งตัวตามตลาดส่วนหนึ่งนะครับ หลังจากปรับตัวขึ้นค่อนข้างร้อนแรงในช่วง หนึ่งสอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผม
โอเค พักอยู่นะคะ
ครับผม
ส่วน บี ดับเบิลยู จี ล่ะคะ
บี ดับเบิลยู จี ก็เมื่อกี้พูดไปแล้วนะพี่ม่อนก็
อ๋อ เออ ใช่ใช่มีมีตัวไหนนะ
ครับผม
ที่ไม่ได้พูด เอส ที พีไอ
เมื่อเช้า
กับน้ำยงอ่า
เมื่อเช้าพูดถึงตัวเอราวัณนะครับ
อ้าวเอราวัณลืมลืมอ่า
ที่คุยกันที่เราแนะนำไปว่าเป็นหุ้นที่ฐานกำไร
เอราวัณ
คิว สาม น่าจะออกมาโดดเด่นนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้มาปิดที่เส้น เจ็ดสิบห้า วันนะครับ อย่างที่
อ๋อ
นักลงทุนถามมาว่าเอ๊ะมันยังน่าสนใจอยู่ไหมก็เหมือนเดิมนะครับ ภาพพื้นฐานค่อนข้างดีนะครับ ก็จริงๆก็มองข้ามกำไรไตรมาสสี่ไปนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าไตรมาสสี่มันอาจจะชะลอตัวทั้งกลุ่มแหละนะครับ แต่โดยรวมแล้วราคาหุ้นเจอจุดต่ำสุดไปแล้วตอนที่หย่อน สี่ บาทไปนะครับ จากจุดนี้ก็ค่อยๆฟื้นนะครับ
ค่ะ
แนวต้านถัดไปก็ประมาณ สี่จุดหกสี่ นะครับ กับ สี่จุดแปด นะครับสำหรับตัว เอราวัณ มูลค่าพื้นฐานก็ หกบาทสามสิบ เหมือนเดิมนะครับสำหรับปี สองพันสิบเจ็ด ส่วนตัวเอส
อ่ะ
ที พี ไอ เนี่ยนะครับ จะเป็นเทรนด์ของการค่อยๆ sideway sideway up นะครับ ที่ผมบอกไปว่าเป็นการลงทุนที่เน้นในธีม under own ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ คนที่ลงทุนใน เอส ที พี ไอ เนี่ยต้องเชื่อในเรื่องตัวราคาน้ำมันว่ามัน bottom out ไปแล้วนะครับ ถ้าเชื่อในธีมนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าเรากำลังคาดหวังว่าทิศทางราคาก๊าซธรรมชาติจะปรับตัวขึ้นต่อเนื่องตามราคาน้ำมันนะครับ ซึ่งก็หมายถึงโครงการของ
อ่ะ
เอส ที พี ไอ น่าจะเกิดนะครับ ก็ดูแนวต้าน
ค่ะ
เก้าจุดหก กับ สิบ บาทนะครับ แนวรับก็บริเวณ เก้า บาทกับ แปดจุดแปด เหมือนเดิมครับ
อ่ะ ใครติดที่ สิบหก บาท ประกาศ ประกาศ รอบใหม่ของคุณกรภัทรแนวต้านเท่าไหร่อีกทีนะ
แนวต้านเมื่อกี้ เก้าจุดหก กับ สิบ บาทนะครับ
ค่ะ มีคนติด สิบหก บาทพี่จำได้
จริงๆต้องบอกว่าผมไม่ได้คิดว่าจะขึ้นเร็วนะครับ
หลายคน
แต่เป็นเทรนด์ของการ sideway sideway up เป็นหุ้นลงทุนรอบใหม่นะครับ
อ่า อ่าลงทุนด้วยนะคะ
อืมคือนึกถึงตอนที่แนะนำบ้านปูนะครับ สิบสาม บาท สิบสี่ บาท
เออ ใช่ค่ะ คุณกรภัทรพูดถูกค่ะ
รอบแรกคือบริเวณสิบเอ็ดบาทอะไรเงี้ย ที่เราบอกว่าคือจุดของโมเมนตัมของตัว earning เนี่ยมันเปลี่ยนนะครับ
อ่า
จุดของของเอ่อภาพที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยกำลังจะผ่านพ้นไปนะครับ
อืม
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพใหม่
อ่าคนที่ติดข้าง คนที่ติดข้างบนก็รอคุณกรภัทรไปรับนะ
ครับผม
พี่จำได้รอบสองสามปีมีคนติดเยอะ
<laughs> ครับผม
เอส ที พีไอ
ครับ
อืมครับ
นะฮะ แล้วตัวนำยงก็ถือลงทุนต่อใช่ไหมคะ
ครับ เอ็น วาย จี ก็เหมือนเดิมนะครับก็ยังเป็นการพักในเทรนขาขึ้นแนวรับ
ค่ะค่ะ สอง อ่า
สิบสามจุดเจ็ด ยังเป็นฐานที่แข็งแรงอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ได้คุณกรภัทรแนะนำหุ้นยาวไปปีหน้าเลยนะ
ครับ
สองตัว แล้วไม่ต้องถามแกทุกวันนะ คุณผู้ชมนะ เอสทีพีไอ
ครับผม
นำยงเพราะแกให้ถือไป สองพันสิบเจ็ด นั่นน่ะ อ่าคุณเอสให้ถือไปยาว
ครับผม
อืมครับ
เดี๋ยวหาหุ้นเทรดให้พี่ๆน้องๆก็เทรดไป ขยันเทรดกันจัง แล้วก็ในส่วนของซีรีส์ซัดล่ะคะ คุณเอสค่ะ
ซีรีส์แฟบนะครับ ก็จริงๆเราไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ยังอยู่ในกรอบที่เราประเมินอยู่นะครับ บริเวณ เก้าสามสี่ นะครับ เป็นแนวรับ แล้วก็ต้านข้างบนก็บริเวณ เก้าสี่สี่ กับ เก้าห้าศูนย์ นะครับ สัปดาห์หน้านะครับ ผมคิดว่าภาพของตัวฟิวเจอร์จะน่าสนใจมากขึ้นนะครับ
ค่ะอ่าส่วนทองคำตามกรอบใช่ไหมคะ
ทำตามกรอบนะครับ ก็ที่พูดกันไปภาคเช้าว่าจะล็อก profit ก็ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมคิดว่าสวิงเพราะว่ามันมีตัว จี ดี พี ไตรมาส
อเมริกา
สามของสหรัฐที่จะออกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคนที่เล่นกับตัวเทรนด์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ bet หรอกครับ กับประเด็นที่มันมีความสวิงของเรื่องดัชนีชี้นำเศรษฐกิจที่จะออกมา แล้วก็ทำให้ตัวทิศทางของสินทรัพย์เสี่ยงหรือว่าสินทรัพย์ปลอดภัยมันมีการสวิงนะครับ จริงๆก็
อืม
หลบออกมาก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัวทองคำครับ
ค่ะอ่าหลบไปก่อนรอความชัดเจนก่อนนะคะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี